เออไม่ต้องเท่าหรอกสวยดี
โอ้โห สวย กูสวยนะนี่
สงกรานต์เล่นน้ำไหนกันครับไม่น่าจะเล่นนะคุณแทบ
สวยนะนี่เอาจริงกูสวยสวยเลย
กู
เขาอะดำดงนะ
ดำดุกกับดำดุยไง
กลัวคนบ้า เฮ้ยอืม เรียงเสียงหก
มันแดงแล้วค่ะ ใช่ลงแค่ฝากเลย มาอุปกรณ์กำลังจะครบใช่ไหม
ฝากกดติดตาม จอแดงของเราด้วยนะ จริง ไม่มีอะไรที่ คนแบบกูทำไม่ได้แล้ว
เราจะอยู่นี่นั่นใช่ที่
ไม่ใช่ไม่น่ารักว่ะ
ใช่บอกแล้วสีเขียวตัดกับสีม่วงไงเลือกถ้าจะเอาสีเหลืองมามันจะแบบ
นึกว่าทำคนเดียวทำสองแล้วอีกคนเขาจะเป็นเวอร์ชันสวยไงเป็นแสงโสมเวอร์ชันสวย เยี่ยมมาก นะ เขาจะต้องเขาเป็นคนสวย วันนี้จะแหกแข้งแหกขาไงก็ได้ ไม่ไม่รู้เฮียอีกคนเขาถึงไหนแล้วเรามีทีมงานอีกคนนะทุกคนแต่ว่ากำลังมา เชื่อน่ารักว่ะ
ไม่อยู่
เฮ้ย หาทางกูได้แล้ว มึง นะเอาตัวนี้ก่อน ดำดงเขาเป็นแบบนี้เหรอครับเขาเป็นคนดีดำดงอ่ะ เป็นคนบ้า